ผลกระทบของนโยบายและกิจกรรม REDD+ ที่มีต่อชนเผ่าพื้นเมืองนั้น ขึ้นอยู่กับการยอมรับสิทธิของพวกเขา และการมีส่วนร่วมอย่างมีความหมายในการดำเนินงานทุกขั้นตอน รวมทั้งกลไกการปกป้องผลกระทบ และการร้องทุกข์ทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติ ชนเผ่าพื้นเมืองเกรงว่า พวกเขาจะถูกผลักไปอยู่ชายขอบ และถูกกวาดไปอยู่ใต้พรม โดยผู้ที่มีส่วนได้เสียกลุ่มอื่นๆ และไม่ได้รับการยอมรับ ไม่มีเสียง และไม่ได้รับการคุ้มครองตามที่ควรจะได้รับ พวกเขากังวลว่าจะไม่มีบทบาทในประเด็นที่มีความสำคัญ และมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต และสิ่งที่พวกเขาเป็นอยู่ ชนเผ่าพื้นเมืองเกรงว่า หลายประเทศที่เข้าร่วมโครงการ REDD+ ไม่ยอมรับ หรือปฏิบัติตามสิทธิของชนเผ่าพื้นเมือง ตามที่ระบุไว้ใน UNDRIP หรือ EPIC เรื่องนี้ควรจะทำอย่างไร สิทธิเหล่านี้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของโครงการ REDD+ ซึ่งรวมถึงสิทธิในที่ดินและเขตแดนตามประเพณีด้วย REDD+ จะนำไปใช้เป็นกลไกสำหรับการเพิกเฉย หรือละเลยต่อสิทธิเหล่านี้หรือไม่ ชนเผ่าพื้นเมืองกังวลว่า ในการเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างมีความหมาย พวกเขาต้องมีการศึกษาข้อมูลและพัฒนาศักยภาพด้วย พวกเขาต้องสามารถกำหนดหรือเลือกผู้แทนของตนเอง เพื่อมาช่วยแนะนำการทำงานตามประเด็นที่พวกเขาสนใจ ชนเผ่าพื้นเมืองกังวลว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเขาวิตกกังวลว่าเขาจะถูกมองว่าเป็นตัวปัญหา เพราะขัดขวางโอกาสในการปกป้องและเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ คนภายนอกเชื่อว่าพวกเขาเป็นคนทำลายป่า เนื่องจากมีการทำไร่หมุนเวียน และเก็บหาผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่ไม้จากป่า สิ่งนี้มักนำไปใช้เป็นข้ออ้างในการกีดกันชนเผ่าพื้นเมืองออกไป คณะทำงานระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ และองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ ยอมรับหลังจากมีงานวิจัยออกมาแล้วว่า การทำไร่หมุนเวียนไม่ใช่สาเหตุของการทำลายป่า หรือเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ในพื้นที่ที่มีการศึกษาเกี่ยวกับชนเผ่าพื้นเมือง จะพบว่ามีความหลากหลายทางชีวภาพเพิ่มขึ้น ซึ่งจะทำให้โลกของเราดีขึ้น ชนเผ่าพื้นเมืองกังวลว่า ถึงแม้จะมีการสนับสนุนวิถีการดำเนินชีวิตตามประเพณี แต่การใช้ที่ดินสำหรับการเกษตร และป่าไม้อาจถูกจำกัดจากโครงการ REDD+ ด้วยเหตุผลคือ เป็นการปกป้องรักษาป่าไม้ และลดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยเพิกเฉยต่อหลักฐานและความสัมพันธ์ของชนเผ่าพื้นเมืองที่มีต่อป่าไม้ ซึ่งจะนำไปสู่ประเด็นปัญหาด้านความมั่นคงทางอาหาร และการอพยพจากถิ่นที่อยู่เดิม รวมทั้งการสูญเสียวัฒนธรรม และความเชื่อมโยงอันสุดท้ายที่มีต่อโลก ชนเผ่าพื้นเมืองกังวลว่า ผลประโยชน์ทางการเงินที่ได้จะมีการแบ่งปันกันอย่างไร พวกเขากังวลว่าอาจจะมีการคอร์รัปชันมาก และเงินรางวัลที่ได้จะตกไปอยู่ในมือของคนที่ไม่ควรได้ มีคำถามจากกลุ่มของชนเผ่าพื้นเมืองว่า ถึงแม้ REDD Plus จะมีการดำเนินงานไปอย่างถูกต้อง แต่ว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่ริเริ่มทั่วโลกที่ลดคาร์บอนได้จริงหรือไม่ หรือจะเป็นแค่ข้ออ้างสำหรับประเทศอุตสาหกรรมในการเพิกเฉยต่อการทำหน้าที่ของตัวเอง และยังปลดปล่อยมลพิษได้ต่อไป ชนเผ่าพื้นเมืองกังวลว่า เหมือนกับพวกเขากำลังย่างก้าวเข้าไปในอนาคตที่เขาไม่รู้ หากว่ากลไกในการปกป้องผลกระทบ และกลไกร้องทุกข์ไม่มีการดำเนินการอย่างจริงจัง มีอะไรที่จะช่วยปกป้องชนเผ่าพื้นเมืองบ้าง หากว่ามีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้น หรือจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลง ชนเผ่าพื้นเมืองมีความเข้มแข็ง ปรับตัวได้ และมีศักยภาพในการรับมือการเปลี่ยนแปลง แต่พวกเขายังมีตัวแทนน้อยมาก และมักถูกประเมินค่าต่ำไป ขณะที่ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอยู่ในระดับแนวหน้า REDD Plus มีประโยชน์หลายอย่างสำหรับทุกๆ คน หากว่ามีการดำเนินการอย่างเหมาะสมและเสมอภาค ส่วนหนึ่งหมายถึงการส่งเสริมสิทธิในที่ดินและป่าไม้ โดยการให้สิทธิการถือครองแก่ชนเผ่าพื้นเมือง และยอมรับความสำคัญของการถ่ายโอนสิทธินี้ในกระบวนการของ REDD Plus ด้วย